Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการไดมอนด์ เพลส โครงการตั้งอยู่ติดถนนสายหลักใกล้สถานที่สำคัญพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อาทิเช่น บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ บ่อวิน ดูโฮม สาขาบ่อวิน ตลาดสะพานสี่พลาซ่า และภายในโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย ขนาดพื้นที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการไดมอนด์ เพลส โดยเริ่มต้นจากหน้าทางเข้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์บ่อวิน ขับตรงไปบนถนนหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสาม ประมาณ สี่จุดเก้า กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.